สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงข่าวฮอตข่าวร้อนอัปเดตเรื่องราวในวงการลูกหนังนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันอังคารนะครับที่ 25 เมษายนนะครับ ยังมีเรื่องของข่าวสารให้มาอัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับ ใครชอบเรื่องของฟุตบอลเนี่ยฝากทางด้านช่องทางใน TikTok นะครับ อย่างสิงห์สนามฟุตบอลด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็ลองไปเยี่ยมชมได้นะครับ ส่วนใครชอบบทวิเคราะห์ฟุตบอลก็ฝากช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วยนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาครับเข้าเรื่องกันเลย เมียบรูโน่ แฟร์นันเดสโพสต์รูปนอนเดี้ยงอยู่บ้านส่อวืดนำแมนยูบู๊กับสเปอร์ โดยบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับกองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะพลาดลงสนามในเกมที่จะเล่นกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับซึ่งก็เหลือเวลาแค่ 2 วัน เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บนะครับโดยล่าสุดเนี่ยบรูโน่เพิ่งช่วยให้แมนยูเนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในฟุตบอล เอฟเอ คัพได้สำเร็จนะครับหลังจากดวลจุดโทษชนะไบรตันในรอบตัดเชือกนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต่อเวลาพิเศษนะแล้วก็สื่อดังของอังกฤษอย่าง ESPN เนี่ยบอกว่าดาวเตะโปรตุเกสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับแล้วก็ฝืนเล่นมาในครึ่งหลังจนเล่นต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงต่อเวลานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยบรูโน่ก็พักอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ไปซ้อมกับทีมแล้วก็มีภาพจากทางด้านอาน่าปินยานะครับภรรยาของบรูโน่ แฟร์นันเดสเองเนี่ยได้โพสต์ภาพสามีนะครับลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วก็เป็นอิริยาบถสบายๆที่นอนอยู่บนโซฟานะครับแต่ว่ามีสวมเครื่องป้องกันหรือเฝือกอ่อนที่เท้าขวานะทำให้เรียกได้ว่าสภาพร่างกายน่าจะไม่พร้อมแล้วก็ต้องพักนะครับโดยเหตุนี้เนี่ยจึงเป็นเหตุทำให้แฟนแมนยูเนี่ยกังวลว่าถ้าเจ็บหนักเนี่ยรวมถึงถ้าเช็คความฟิตก่อนเกมที่เล่นกับสเปอร์ไม่ผ่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการที่จะสู้กับสเปอร์นะครับเพราะว่าอย่างสเปอร์นี่ก็เป็นคู่แข่งที่จะแย่ง top four ด้วยกันนะครับแล้วก็โปรแกรมเนี่ยเตะวันพฤหัสที่ 27 เมษายนนี้แล้วอาจจะหายไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแฟนแมนยูเนี่ยตอนนี้โอ้โหประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะนะครับทั้งของลิซานโดมาร์ติเนสที่ปิดเทอมยาวไปละราฟาเอลวารานก็ไม่ฟิตแรชฟอร์ดก็เจ็บรวมถึงบรูโน่กำลังหลักนี่ก็มีปัญหาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจกันหน่อยนะครับแฟนแมนยูรวมถึงถ้าเกิดทัศนะว่าไม่มีบรูโน่ในเกมกับสเปอร์คิดว่าจะชนะได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับเอานี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ